สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปเรียน FVU Dansk กับเรานะคะ ตอนนี้นะคะเราเรียนอยู่ที่ trin สองนะคะ FVU Dansk จะมีทั้งหมด สี่ trin นะคะ อย่างที่ทุกคนทราบว่าเมื่อปลายปีก่อนนะคะ เราได้เรียนจบ พี ดี สอง หรือว่า ดี ยู สอง นะคะ Dansk Uddannelse สอง ไปแล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็น optional นะทุกคนจะเรียนหรือไม่เรียนก็ได้ แต่เราตัดสินใจที่จะเรียนนะคะ เพราะว่าเราอาจจะใช้ตัวนี้ในการเรียนต่อในอนาคตนะคะ แต่ว่าถ้าบางคนเรียนตัวพื้นฐาน basic สอง สาม เสร็จแล้วก็อาจจะพอแล้วก็ได้นะคะ โรงเรียนภาษา แต่ว่าเราต้องเรียนต่อเพราะว่าเราอาจจะต้องใช้ในอนาคตนะคะ สภาพเราก็จะดูอิดโรยนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้เป็นเรียนภาคค่ำนะคะ สิบหกครึ่งนะคะ ถึงสองทุ่มนะคะ ตอนเช้าเราก็ไปทำงานปกตินะคะ เราเป็นเอ่อครูผู้ช่วยเลี้ยงเด็กนะคะ เออเห็นแขนเสื้อป้าที่มันยาวๆ ก็เพราะว่าเด็กอะแม่งชอบดึงเสื้อสเวตเตอร์เราดูดิแขนคือแบบยาวไปแล้วนะคะ เด็กที่นี่คือแบบซนมากนะคะ แต่ก็น่ารักนะคะ ด้วยความที่แบบมันเรียนภาคค่ำเนาะทุกคน แล้วตอนเนี้ยมันเป็นหน้าหนาวที่ประเทศเดนมาร์กใช่ปะ แล้วมันก็มืดเร็วมากๆนะคะทุกคน ตอนแรกห้องเรียนเรานะคะ เปิดมาด้วยแบบมีนักเรียนประมาณเจ็ดคนอะไรประมาณเนี้ย สักพักหนึ่งนะคะ อาทิตย์ต่อมาลดเหลือแค่ห้าคนเท่านั้นนะคะ ตอนนี้จะเหลือแค่แบบ สามคนนะคะทุกคน แล้วสองคนหลังเนี่ยเขาจะมาช้านะคะ คือเรานะคะจะไปเรียนตรงเวลาคนเดียวตลอดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นเราคนเดียวอีกหรือไม่เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ชีวิตคนไทยในต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะมีชีวิตที่แบบดีนะคะ แบบว่าสามีขับรถไปรับไปส่งนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ที่เดนมาร์กนะคะทุกคน ที่เดนมาร์กทุกคนต้องพึ่งพาตัวเองได้นะคะ เออ เรานะคะ สามีไม่เคยพามาโรงเรียนเลยทุกคน สมัครเองทำเองดำเนินการเองทุกอย่างนะคะ อ่ะ ฉันมัวแต่บ่นนะคะ ได้เวลาเข้าเรียนแล้วนะคะทุกคน มาดูกันนะคะว่าใครมาเรียนบ้าง โอ้โห ล้นหลามค่ะ เพื่อนร่วมชั้นฉันมาแบบครบครันนะคะ เปล่าจ้า ฉันคนเดียวจ้า มีแค่ฉันกับครูนะคะ เนื้อหาแบบแน่นๆนะคะ เลิกเรียนแล้วนะคะทุกคน เราก็เดินลงมาชั้นล่างจะมาเอาจักรยานแล้วเนาะ ตอนแรกก็จะถ่ายคลิปนู่นนี่นั่น แต่คือมันมีผู้ชายคนหนึ่งทุกคน แบบว่าตัวใหญ่ๆ แล้วก็เดินมาจากความมืดดูดีมันมืดมาก แล้วเขาก็เดินดุ่มๆเข้ามาหาเรา เราก็กลัวมาก เพราะว่าย่านนี้เป็นย่านที่แบบน่ากลัวของเมืองนะคะ แต่ความจริงก็คือเขาคือเพื่อนร่วมชั้นของเราทุกคน ที่นางยืมชีท พี ดี สอง เราไปนะคะ นางมาเรียนแค่สองครั้ง แล้วก็ไม่เคยมาอีกเลยนะคะ เราก็ตกใจไอ้เหี้ย แม่งเดินเข้ามาแบบโอ้โหดุ่มๆ นี่ก็น่ากลัว นี่ก็แบบกลัวมากๆ เตรียมวิ่งแล้วอะเออ แต่ก็เป็นเพื่อนเรานะคะ ที่นางไม่สบาย แล้วนางไม่เคยมาเรียนเลยทุกคน แต่ว่านางเอาชีทมาคืนเรา คือนางไม่ได้มาเรียนนะ แต่แค่เอาชีทมาคืน โอ้โห แม่งตกใจหมดอ้อ